เออเป็นเช้าเนาะลูก อืมแดดส่อง
ก็เป็นสิบ
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องทักทายสบายดีเด้อจ้า
สิบบวกสิบก็เป็นเก้า เก้าเก้าก็เป็น
น้องมะนาวคือมุมแท้
สี่
ตอนนี้ก็สวยแล้วบ่เช้าแล้วสิไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนพี่น้อง
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่
ไปไปเลยขี่ซาเล้งเด้อมื้อนี้ โอ้ยลากันจะไปโรงเรียนไปข่าวมานะ เออลาสบายดีป่ะลุงปินไปหาลาแน่
สวัสดีบาลู
อ๋อลากันอยู่โรงเรียนบ่ลูกอ๋อจับดีๆจับดีๆขี่ซาเล้งเด้อพี่น้องเอ้ยในห้อง หลาย เพิ่งเติบแล้วบ่ได้ขี่ซาเล้ง มื้อนี้สิมาส่งโรงเรียนแล้วก็สิมาแวะเอาข้าวมากินเลย นี่ยังใส่หัวหินยังบ่แล้ว เออแวะก่อนแวะมึงก่อน
ยังบริษัทเลย
แวะก่อนแวะมึงก่อนตึ้ม เอาสิแก้ข่าวมาได้ เอาพนาเขา จอย ปินไปดู ได้วัว พกหัวหินมาใหม่ ในราคา พันแปดร้อยบาทป้าติดตัว ปินดีๆหนึ่งหัวอิสริยามันอยู่ซื่อๆมันบ่ชื่อ โทรศัพท์น่ะเออ ฮะ
ไป ไปหน้ามันทองเนาะ
ส่งนักเรียน เออ เริ่มต้นวันแรกก็คือสิมันมานโดดพี่น้องเลย ว่าหินเนี่ยยังใส่บ่แล้วแต่ว่าลูกค้าโทรมาหลายหลายไปเอาเขา เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
รักเป็นแต่รถตบพาย
หัวกับสุด จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เอา แม่บอกกับแม่ เอา ไป
นั่นเล็กบอกตุ่มนี่เลยนั่งเลยหน่อยมาไป มาสิ ลองสี
สบายดีป่ะลูก
ไป มาไปซื้อขนมบ่
สบายดีป่ะลูก
เลยลูก โรงเรียน แดดแจ่มเลย
ไปน้ำอีกแล้ว
<laughs> คนน้อย คนน้อยมาเอาข่าวบ่นี่นะ ฮะ
จักสอบแล้วสัมภาษณ์ดู
เต็มรถเลย
นับมึงดูได้จักสอบแล้ว
<laughs> โอ้ยจะมางามเท่
เบิ่งยิ้มใส่กล้องดูค่ะยิ้มใส่ดูหัน
เขิน
คุณ
เขาเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย แล้วดามเอาบ่ของเราน่ะ อืมหากมันงามบ่ เออแต่จะอ่อนเนาะ มาเอาเขาพี่น้องเอ้ย น้องมะนาวก็บ่ได้อยู่โรงเรียนซ้ำ เพราะว่าแม่ก็สิไปหาเฮ็ดเวียกหั้นนะยันหายอยากเมื่ออยากหยังก็เลยบ่ได้ปาไว้นำเอื้อยอืมจะบ่มุมแท้อันนี้นะลูก ไป สองแม่ลูกกั้นใจ <laughs> รถจิฮอดอยู่บ่มันร้ายเกินไป
โอ้
เจ็ดสอบบ่เด้อนี่นะ
อาเต็มคาราเบลเลยซาเล้ง
ยังข่าวปลานี่นี่
คู่ใจ เอ้ยโอ้น้องมะนาว
น้องมะนาว
ไปอะไรมานี่นึกว่าไปโรงเรียน เอ้ย ถอยมาเดี๋ยวหยกลง
ข่าวไพ่อะนะข่าวอันไอ้ไส้นะบ่
เออ
เออทำนี้เราไปอันทุกจีปวีเราปวีบ่อยู่
อ่า
เอาไปสิไปเวเอา
เจ้าของโรงสีใหญ่ไม่อยู่
เอาไปแล้วเราอะเอาไปทุกจีปวีเราหอบบ่อยู่เพิ่น
อืม
ก็โทรบอกให้ไปเอาเฮาว่า
พระเจ้าเรียกลาย
เอาแล้วว่าชีสวยๆเด้อว่ายังใส่หัวหิน
ตัวได้เบรกไว้เนี่ยสามเหลี่ยมนี่บ่
อืม หมองเก้านั่นแหละ
สี่เหลี่ยม มองเหลี่ยมนี่
หมองตัวเจ้ากด ถ่ายนั่นแหละ เขารอบสองเถี่ยวสองพี่น้องเอ้ย ตามกระสอบ อ้ายลม สองแม่ลูก ไปจ้า ซิวแหง สเล้งคู่ใจในหอบรายเดือนแล้วบ่ได้ ไปหา แก่เขามาสีจังซี่ น้องมะนาวซิวเป็นซิวเลย แดด ย่อลง ลุงรอนย่อลง อึ๊บ จุ่ม หมดแล้วจ้า เอารถไหลรถไหล ลุงรอนลงมากินข้าวอ้ายบรรยากาศแบบว่า แจ่มใสแหงลงมาลูกล่ะ มันหมานจ้ามื้อนี้ก็ได้ข้าวลายสอบขนาดเลย ดาวเอามากะวางหันกะเจ็ดเป็นสิบ เป็นสิบสองสอบแล้วตอนนี้พี่น้องยังสิได้เมื่อเอาอีก ตอนนี้เพิ่นก็ใส่ หัวหินใหม่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราสิมาลองบัดนี้เราลงไปกินข้าวแล้วจังสิขึ้นมาลองเบิ่ง ลงบ่ได้บาดนี้ เรียวกัน มามาแม่อุ้มมามาพี่ย่างมาพี่ ข้าวเฮาก็ยัง ข้าว ข้าวเจ้าทั้งพุ่นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวคือสิสุกพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง จาก โดยได้แม่อุ้ม บรรยากาศ แดดใครแต่มีลมเนาะคันเกี่ยวขาวก็ได้พี่น้องเอ้ย แพง
ไม่
แพงไผ
ไม่
ไม่ ไม่แพงไผ ชุบ
ไม่รู้จัก
ไม่ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวซองแม่ลูกเฮาก็สิพากันลงมือ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดเบิ่งเขาส้มคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องมะนาวในเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไม่รู้
กดเองอ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ่ะกด